สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พา เอฟ ซี นะครับทั้งช่องครับวันนี้เดินทางมารับชมครับท่านผู้ชมครับ ปู่สายตัดนะครับเนาะ ครับปูวาชุดลับพี่น้อง งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับท่านผู้ชม ครับจังเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับไปรับชมนำกันครับชุดลับพี่น้อง ครับฝนตกนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ครับ โอ้ น้ำหงพี่น้องครับปูว่าฝนตกเมื่อคืนครับ แต่ว่าทั้งบ้านก็ตกอยู่ครับแต่ว่าบ่แห้งพี่น้องนะครับเนาะทั้งนี้ปูว่าก็บ่แห้งปานใดเนาะครับท่านผู้ชม อากาศเย็นขึ้นมาแน่เนาะครับพี่น้องเนาะครับฝนตกอากาศเย็นขึ้นมาแน่บ่ร้อนปานใด นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาเขาไปหาปูพี่น้องนะครับเนาะปูสายตัดเด้อครับผมครับชุดลับพี่น้องครับ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเนาะ ครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันท่านผู้ชมนะครับเนาะ ครับ วันนี้นะครับเนาะถึงจะแดดแต่ว่าก็เย็นแน่นะพี่น้องเนาะครับผม ครับดอกหางนกยุงพี่น้องบ้านเฮา บ้านงามงามครับท่านผู้ชม ครับเนาะ ครับบรรยากาศบ้านเฮานะครับเนาะ ครับ อากาศปลอดโปร่งพี่น้องนะครับเนาะเอาเป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเด้อครับผู้ใดสู่การสู่งานเนาะพี่น้องเนาะ ครับเข้าไปหาปูน้ำกันครับผม กราบนมัสการครับปู
อ่ะเจริญพรจ้ะ
ครับผม ชุดลับนะปูเนาะ
ชุดลับ
อ๋อท่านผู้ชม
จะเป็นจังใดชุดลับ
อ่างวดนี้จะเป็นจังไดปูวะ
จะเดินต่อบ่งวดที่แล้วก็ก็หลุด
ครับผม งวดที่แล้วหลุดอยู่เนาะปูเนาะครับท่านผู้ชม
อืม งวดที่แล้วหลุดเด้อชุดลับ
ครับ
<laughs> มามาชุดนี้จะเดินต่อบ่
อืม
เลขมาแลมมาแต้มคือเก่าละ
ครับ
งวดนี้แฮงแต่มาแลมมาแต้ม ชุดลับ
ชุดลับท่านผู้ชม
เลข ไปจังใดบุ ตัวเลข บ่คือ
<laughs> คือว่าบ่คือปู
เห็นตัวเลขแล้วเป็นแต่ยาวขัวดิ
<laughs> อืม
ว่าตามสูตรเนาะ
ครับ
<laughs> ว่าไปตามสูตร
ครับปูว่าไปตามสูตรเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อ่า เดี๋ยวเขียนออกมาเนี่ยปู่เจ้าจะว่า เลขเป็นมาแลมมาแต้ม
ครับ อันนี้ปูเขียนสูตรให้เบิ่งได้อพี่น้องเด้อครับผมมีหลายสูตรเดี๋ยวปูจะตัดคือเก่าครับ
นี่ชุดลับนี่สี่สูตร
สี่สูตรนะครับเนาะคัดคำนวณจากสี่สูตรพี่น้องชุดลับ
อืม
ฉายาปูเลยพี่น้องเขียนเต็มสูตรให้แล้วก็ตัดให้ครับปูสายตัดเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี บางท่านก็เบิ่งว่าโอ้ยปูเขียนเต็มหน้ากระดาษอันนี้ปูเขียนให้เบิ่งสูตรเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะก็จะตัดเหลือออกมาให้ คัดเน้นคัดเด่นพี่น้อง เพราะว่าถ้าให้ปูตัดตัวเลขให้เลยก็ได้นะครับเนาะนะปู
อืม นั่นแหละ
อันนี้ปูเขียน สูตรให้เบิ้งครับผม
จะเผื่อบ่มักตัวตัด
อ้าวห้าบ่มักตัวที่ปูคัดหรือมักตัวตัดนั่นพ่อปู
อืม
สี่สูตรบ่ปูชุดลับเนี่ย
ชุดลับสี่สูตร
ชุดลับสี่สูตรเด้อพี่น้อง
เมื่อก่อนสี่สูตรจังบ่เข้าอยู่ <laughs> อย่าว่า วันนี้จะไปต่อวะ
ครับ
อืมสี่สูตร
หลักห้าหลักหก หานี่มาหลายหลักหลายหลักเด้อปู
อืม เลขคนละสูตรได้แต่ว่ามาตรงกัน
ครับ
เลข คนละตัว แต่ว่ามาตรงกัน อ่า บัดนี้
ครับ
ได้แล้ว
อืมนี่สี่สูตรเนาะครับท่านผู้ชม
อืม จะมีจะมีเลขชนกันอยู่ กี่ตัว มีเลขชนกันอยู่ หนึ่งคู่
ครับ
สี่
สี่ห้า
สี่ห้า
ครับ
สี่สี่
ครับ
ห้าห้า
จะมาเบิ่นบ่ปู <laughs> คือมีแต่เบิ่น
อ่าบนนี้บนนี้ได้แล้ว เลขชนกัน จะเหลือเลขชนกันอยู่
ครับ นี่ตัวเลขที่ชนกัน
อืม
นะครับท่านผู้ชม
เลขที่ชนกัน เลขที่ชนกันเรือนี่ เรือนับเป็นตัวสี่หนึ่ง สอง สาม เลขชนกันเรืออยู่ สี่คู่
ครับ หกสี่สี่หกห้าสี่สี่ห้าห้าห้าหกห้าห้าหก
อืม อืม เลขชนกัน
สี่แปด
สี่แปดสี่สี่
ครับ
เรืออยู่ หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่
ห้าคู่ ครับปู
เหลืออยู่ห้าคู่ ถ้าแยกล่างแยกบน
ครับ
ถ้าแยกบน
ชุดบน
ชุดบน บนเอาชุดนี้แหละ
บน เด่นสามสี่ห้าป่ะปู
สาม อืมสามสี่ห้า
ครับเดี๋ยวปูจะแยกบนให้พี่น้อง
บนก็จะเหลือ
สามสี่สามห้า
สามสี่สามห้า สามสี่สามห้า บน
ห้าสี่ปู
อืม
มาบ่ปูเบิ่นห้าห้า
อ่า เลขออกยาก
เลขออกยากนะปูเนาะ
อืม
หกสี่บ่ปู
หกสี่ จะมานำกลอยู่วะ เหลือสี่แปด
สี่ก็ติดหกนะปูเนาะ
อืมสี่แปด เลขบนจะเหลือแค่นี้
ครับสี่หกบ่ได้มาปูสี่หกที่มันชน
ตัวชนสี่หก
บบ่ตัดให้อีกบ่ปูชุดบนนะไอ้ชุดบนนะเบิ้ลนี่บ่ตัดบ่ปู มาบ่ปู
จะตัด บนเนี่ย เด่นเด่นไก่เคียง
จะตัดให้บ่ปู
บ่ตัด
<laughs> ปูว่าบ่ตัดได้อเบิ้ลหาหาซีซี
อืม เน้นเน้นตัวนี้
เน้นหาซี ครับ
ตัวรอง
สี่แปด
อืม
หาซีกับสี่แปดเท่านั้น
อืม
อ่าเอาชุดบน ชุดบนสามสี่สามห้าห้าสี่ห้าห้าสี่สี่สี่แปดครับแล้วก็สี่หก
ชุด ชุดลับด้วยนะบัดนี้เด่นล่าง
อ่า ครับ
ล่าง
ล่างห้าหกเจ็ด
ตัดออก
ตัดหกออกเหลือหากับเจ็ด
อืม
ครับปู
ล่างดับสาม ดับ
ล่างดับสาม
ดับสามเดี๋ยวเอาไว้บน
ครับ
<laughs> ล่างดับสาม บนดับศูนย์
ครับ
<laughs> บนดับศูนย์กับหนึ่ง
เอาชุดล่างปูเหลือ
ชุดล่างเหลือทักคู่บ่เนี่ย
ครับ
เหลืออยู่หนึ่งคู่
ห้าแปด
ชุดล่างอาจจะเหลือ ห้าแปด
ครับ
เจ็ดห้า
ห้าแปดเจ็ดห้า
เก้า
ห้าเก้า
เลขล่างเหลือแค่นี้
ครับผม
มันมีเหลือตัวหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้บ่บ่เกี่ยวตัวนี้บ่เกี่ยว
ตัวนี้บนนะบ่ปู
ตัวนี้เลขมันจะนำก้นงวดก่อนว่าเจ็ดสี่นะ
ครับ อืม
แต่เอากันไว้
ครับ
กัน
เจ็ดสี่ที่ปู ตัวเด่นตัวใดละปูชุดล่างนะ
ชุดล่างเอาตามสูตร ตามสูตรมันเหลือแต่แค่หลักห้าไหม
ครับ
หลักเจ็ดนี่ล่ะ มันเด่นสองคู่เท่านั้นเด่นหลักห้ากับหลักเจ็ด
ครับ
มันเหลือแค่นี้เนี่ยชุดล่าง
อ่า
เหลือแต่หลักห้ากับหลักเจ็ด
ครับเด่นเจ็ดหาครับตัวใดปู เจ็ดห้ากับห้าแปด
อืม
ท่านผู้ชม
อืม
นะครับล่างเด่นล่างห้าหกเจ็ด
อืม
นะครับปูตัดหกออกไปครับเหลือหากับเจ็ดตัวเด่นดับสาม นะครับผมห้าแปดเจ็ดห้าห้าเก้าตัวกันเจ็ดสี่
อืม
แต่ชุดบนนี่บอตัดปะปูคือหลายคู่แท้เนี่ย
ถ้าตัดถ้าบ่มักเลขเป่าก็ตัดออก
อ่า ครับตัดออกห้าห้า
อืม
สี่สี่
อืม
ก็จะเหลือ สามสี่สามห้าห้าสี่สี่แปดสี่หกนะปูเนาะ
อืม
ชุดบน
อืม
เอาท่านผู้ชมบ่าวเท่าเขียนตัวใหญ่ๆให้ครับพี่น้อง เอฟ ซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่จะได้เห็นชัดๆแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมครับ
อืม
เอฟ ซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่าวเท่าเขียนตัวใหญ่ๆให้ชัดเจนแล้วครับผมปู่สายตัดชุดลับนะครับผม สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับชุดบนเด่น สาม สี่ ห้าเด้อพี่น้องเด้อครับ ชุดบนเด่น สาม สี่ ห้าปูว่าถ้าดับดับศูนย์พี่น้อง ครับมีโอกาสมากด้วยครับผมแต่ว่าเป็นเพียงในสูตรคำนวณปูครับปูจับให้ตัดให้แล้วจากชุดคำนวณปูเหลือ สาม สี่ สาม ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า สี่ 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 แปด สี่ หกนะครับท่านผู้ชมครับปูตัดถ้าผู้ใดบ่มักเบิ่นตัดออกนะพี่น้อง ห้า ห้า สี่ สี่นะครับผมเหลือเด่นอยู่ ห้า สี่ครับเด่นรอง สี่ แปด นะครับเหลือเด่นอยู่สองคู่พี่น้องครับ สาม สี่ สาม ห้า สี่ หกนี่ก็ตกกัน ชุดล่างครับเด่น ห้า หก เจ็ดนะครับเนาะปูตัดหกออกเหลือแค่ห้ากับเจ็ดดับล่างดับสามนะครับท่านผู้ชมครับ ห้า แปด ห้า เก้า ห้า เจ็ด ตัวกัน เจ็ด สี่ครับตัวเด่นๆปูวงไห่คือ ห้า แปด กับ ห้า เจ็ด พี่น้อง นะครับผมนี่สูตรที่ปูกับ เอฟ ซี บางท่านมาโอ้เขียนเต็มหน้ากระดาษพี่น้อง กับปูเขียนสูตรให้เบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะครับเบิ่งให้จบก็จะเห็นว่าปูคัดปูตัดมาให้แล้วก็เหลือแค่นี้นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอครับพี่น้อง กราบขอบบุญขอบคุณปูนะครับท่านผู้ชมครับเอาครับ พอกันคลิปหน้าครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกท่านขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้ออายุมั่นขวัญยืนนะครับเนาะคิดหวังสิ่งใดขอสมปรารถนาครับแอดมินมาถอสวัสดีครับ